ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมานี้ ความจริงเรื่อง ยู เอฟ โอ และมนุษย์ต่างดาว ควรจะเป็นปีที่เปิดเผยเหตุการณ์ที่จะเปลี่ยนแปลงสังคมของมนุษยชาติอย่างสิ้นเชิง เพราะเป็นปีที่นาซาเดินทางไปถึงดาวอังคาร และประกาศก่อนหน้าโครงการว่าจะเปิดเผยการค้นพบครั้งสำคัญที่จะเปลี่ยนแปลงความเข้าใจอย่างใหญ่หลวงของมนุษยชาติ ซึ่งเป็นการคาดหวังอย่างสูงสุดของนักมนุษย์ต่างดาววิทยาและเหล่าผู้สนใจเรื่องราวของมนุษย์ต่างดาว พวกเขาเชื่อมาโดยตลอดว่ามนุษย์ต่างดาวอาศัยอยู่บนดาวอังคาร และหวังว่านาซาจะพบมนุษย์ต่างดาวตัวเป็นๆที่นั่น พร้อมทั้งประกาศเรื่องราวนี้แก่สาธารณชนอย่างเป็นทางการว่ามนุษย์ต่างดาวอยู่ที่นั่นจริงๆสักที หลังจากที่เฝ้ารอคอยมาแสนนาน แต่ก็น่าผิดหวังอยู่ไม่น้อยที่นาซายังไม่พบหลักฐานที่ชัดเจนเช่นนั้นจริงๆ ทั้งที่พวกเขาเองก็หวังว่าจะค้นพบสิ่งมีชีวิตบนดาวอังคารเช่นกัน จนเป็นที่มาของโครงการที่ใช้เม็ดเงินจำนวนมหาศาลในการพิสูจน์ทราบ พวกเขาพบร่องรอยของน้ำที่เคยมีอยู่บนดาวอังคาร การค้นพบแหล่งน้ำซึ่งถือว่าเป็นแหล่งกำเนิดของสิ่งมีชีวิตบนโลก หากมันเกิดขึ้นเหมือนกันกับดาวอังคาร ซึ่งผ่านมาแล้วหลายพันล้านปี สิ่งมีชีวิตเหล่านั้นก็จะวิวัฒนาการเป็นสิ่งมีชีวิตที่ซับซ้อนเช่นเดียวกับสิ่งมีชีวิตที่อยู่บนโลก แต่น่าจะมีวิวัฒนาการที่สูงกว่ามาก เพราะโลกของเราถือกำเนิดขึ้นเพียง สี่จุดหก พันล้านปี กว่าที่จะมีเราซึ่งฉลาดที่สุดบนดาวดวงนี้ หากดาวอังคารเป็นแหล่งกำเนิดของสิ่งมีชีวิตจริง พวกเขาจะมีอายุมากกว่าเราหลายแสนล้านปี หากมีสิ่งมีชีวิตชั้นสูงบนดาวอังคารนี้ พวกเขาจะมีอารยธรรมชั้นสูงกว่าเรามาก จนเราแทบจะจินตนาการไม่ได้ พวกเขาอาจไม่ได้อาศัยอยู่บนผิวดาวที่ไม่เอื้ออำนวยอีกต่อไป แต่พวกเขาอาจย้ายไปยังดาวดวงอื่นที่เหมาะสมกว่า หรือบางส่วนอาจย้ายลงไปอยู่ชั้นใต้ดิน ที่ปกป้องพวกเขาจากสภาพแวดล้อมที่เลวร้ายที่เปลี่ยนไปของดาว ดังนั้นการค้นหาขั้นต่อไปของนาซาน่าจะอยู่ที่ใต้ผิวของดาวอังคาร ซึ่งอาจเป็นแหล่งหลบซ่อนของเอเลี่ยน บนดาวที่อันตราย ซึ่งพวกเขาอาจพบในแหล่งหลบซ่อนใต้ดินนี้ หรืออย่างน้อยเราก็อาจจะพบสุสานสุดท้าย ก่อนที่พวกเขาจะสูญพันธุ์หรือละทิ้งดาวดวงนี้ไป ข่าวคราวความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับปรากฏการณ์ประหลาดอย่างจานบินหรือ ยู เอฟ โอ สิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญาจากนอกโลก หรือแม้แต่จุลชีพ แบคทีเรีย หรือสิ่งมีชีวิตเล็กๆ ที่อาจซ่อนอยู่ในมหาสมุทรหรือชั้นบรรยากาศของต่างดาว ล้วนเป็นเรื่องราวที่ผู้คนทั่วโลกให้ความสนใจติดตามกันมาโดยตลอด และในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมา ข่าวคราวการค้นหาความจริงในเรื่องนี้มีความคืบหน้าและใกล้เคียงความจริงมากขึ้นกว่าเดิม เริ่มตั้งแต่เดือนมิถุนายนของปีที่แล้ว กระทรวงกลาโหมของสหรัฐเปิดเผยรายงานเกี่ยวกับการพบเห็น ยู เอฟ โอ จำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ครั้งในระหว่างปี สองพันสี่ ถึงปี สองพันยี่สิบเอ็ด โดยยืนยันว่าการพบเห็น ยู เอฟ โอ ทั้งหมดเป็นการเห็นวัตถุของจริง ไม่ใช่ภาพลวงตา หรือหลอกลวงแต่อย่างใด แต่ก็ไม่ได้ยืนยันว่าการพบครั้งใดที่มีความเชื่อมโยงกับจานบินของมนุษย์ต่างดาวหรือไม่ ยังคงให้สาธารณชนคิดต่อไป และอีกเหตุการณ์หนึ่ง เกี่ยวกับความคืบหน้าของการค้นหาเอเลี่ยนต่างดาวที่มีอารยธรรมชั้นสูง โดยทีมนักดาราศาสตร์จากมหาวิทยาลัยแห่งชาติชิงหัวของไต้หวันได้เสนอวิธีการใหม่ที่อาจช่วยให้พบร่องรอยของเอเลี่ยนที่มีอารยธรรมชั้นสูง โดยหากพวกเขามีเทคโนโลยีในระดับสูง นักวิทยาศาสตร์ของเราจะสามารถค้นพบได้โดยการมองหาโครงสร้างยักษ์ที่เรียกว่าไดสันสเฟียร์ ที่เอเลี่ยนอาจสร้างไว้รอบหลุมดำเพื่อเก็บเกี่ยวพลังงานมหาศาลไปใช้ โดยพวกเขาตั้งข้อสมมติฐานว่าอารยธรรมต่างดาวที่มีอารยธรรมชั้นสูงและมีความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีในระดับสูง น่าจะติดตั้งโครงสร้างยักษ์แบบไดสันสเฟียร์รอบแหล่งพลังงานต่างๆในจักรวาล โดยพวกเขาเชื่อว่าอารยธรรมต่างดาวที่อยู่ในระดับสูงมาก อาจต้องการพลังงานมากกว่าที่ได้จากดาวฤกษ์ของตนเอง เพื่อใช้เดินทางในอวกาศ ซึ่งทำให้หลุมดำแหล่งกำเนิดพลังงานมหาศาลเป็นเป้าหมายที่น่าสนใจในการค้นหาร่องรอยของเอเลี่ยนต่างดาว การที่หลุมดำปลดปล่อยพลังงานมหาศาลเป็นครั้งคราวจากการสังเกตเห็นของนักวิทยาศาสตร์ ไม่ว่าจะเป็นการปล่อยแสงสว่างและความร้อนหลายล้านองศาเซลเซียส จากจานพอกพูนมวล รวมถึงการปะทุไอพ่นเป็นลำไอออนความเร็วสูงเกือบเท่าแสง ทำให้มนุษย์สามารถตรวจพบรังสีอินฟราเรดที่มีเอกลักษณ์พิเศษ รังสีดังกล่าวมีเอกลักษณ์พิเศษเฉพาะตัว หากเอเลี่ยนสร้างไดสันสเฟียร์เพื่อเก็บเกี่ยวเอาพลังงานจากหลุมดำไปใช้จริง เหล่านักวิทยาศาสตร์จะสามารถตรวจพบโครงสร้างยักษ์แบบไดสันสเฟียร์รอบแหล่งพลังงาน โดยเฉพาะรอบๆหลุมดำ ในขณะที่มนุษย์ มุ่งค้นหาสิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญาต่างดาว ในทางกลับกันเอเลี่ยนต่างดาวก็อาจกำลังจับจ้องเฝ้ามองโลกของเราอยู่เหมือนกัน เพื่อไขคำตอบในเรื่องนี้ทีมนักดาราศาสตร์จากหลายสถาบันของสหรัฐได้ลงมือวิเคราะห์ ฐานข้อมูลดวงดาวจำนวนมหาศาลที่มีอยู่ในปัจจุบัน และผลของการรวบรวมวิเคราะห์ข้อมูลดวงดาวต่างๆพบว่า มีทำเลทองที่มนุษย์ต่างดาวอาจใช้แอบมองโลกได้อย่างชัดเจน ดาวเหล่านี้คือดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะ มีจำนวนถึง ยี่สิบเก้า ดวงที่เหมาะสมในการสังเกตดูโลก ดาวเคราะห์เหล่านี้มีสภาพเอื้อต่อการดำรงอยู่ของสิ่งมีชีวิต และหากเอเลี่ยนใช้มันในการสอดส่องดูโลก นับว่ามันอยู่ในตำแหน่งที่เหมาะเจาะที่สุดสำหรับดักฟังสัญญาณวิทยุจากโลก รวมทั้งเหมาะสมต่อการเฝ้าสังเกตการณ์ปรากฏการณ์ที่เรียกว่าทรานซิส ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ในขณะที่โลกโคจรผ่านหน้าดวงอาทิตย์ได้ชัดเจนที่สุด โดยไม่มีสิ่งใดมากีดขวาง ซึ่งปรากฏการณ์นี้จะทำให้เอเลี่ยนต่างดาว ที่มีภูมิปัญญาเช่นเดียวกับมนุษย์โลกได้รับรู้ถึงการมีอยู่ของดาวเคราะห์โลก รวมถึงทราบข้อมูลอื่นๆของโลก เช่น องค์ประกอบของชั้นบรรยากาศ แร่ธาตุ และร่องรอย อารยธรรม และสิ่งมีชีวิตบนโลก ตัวอย่างของดาวเคราะห์นอกระบบที่อยู่ในทำเลทองสำหรับการเฝ้ามองจับตาดูโลกของเรา หนึ่งในนั้นก็คือดาวเคราะห์คล้ายโลกที่อยู่ในระบบดาวแคระแดง รอส หนึ่งสองแปด ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มดาวที่ชื่อ เวอร์โก ซึ่งมันอยู่ห่างจากโลกไปเพียง สิบเอ็ด ปีแสงเท่านั้นเอง รายงานวิจัยที่ตีพิมพ์ในวารสาร Astrophysical Journal เมื่อเดือนสิงหาคมของปีที่ผ่านมา พบว่ามีดาวเคราะห์นอกระบบอีกประเภทหนึ่ง ซึ่งพวกเขาเรียกว่าดาวไฮเชียน ดาวประเภทนี้มีแหล่งน้ำเป็นมหาสมุทรกว้างใหญ่ และมีไฮโดรเจนเป็นองค์ประกอบหลักของชั้นบรรยากาศ สภาพแวดล้อมของกลุ่มดาวไฮเชียน นับว่าคล้ายคลึงกับปล่องน้ำร้อนที่อยู่บริเวณก้นมหาสมุทรของโลกอย่างมาก ซึ่งปล่องน้ำร้อนสภาพแวดล้อมสุดขั้วเช่นนี้บนโลกก็ยังสามารถเป็นแหล่งกำเนิดและที่อยู่อาศัยของจุลชีพบางชนิด หากจุลชีพเหล่านี้สามารถกำเนิดอยู่ในสภาพแวดล้อมสุดขั้วบนโลกได้ ทำให้น่าสงสัยว่าก็อาจจะมีสิ่งมีชีวิตที่คล้ายคลึงกันอยู่บนดาวเคราะห์ในกลุ่มไฮเชียนเช่นเดียวกัน และกลุ่มดาวประเภทนี้มีอยู่เป็นจำนวนมากในกาแล็กซีทางช้างเผือก นั่นก็ทำให้มีความเชื่อว่าสิ่งมีชีวิตสามารถกำเนิดได้โดยทั่วไปในจักรวาล ต้องมาลุ้นกันต่อไปว่าในปี สองพันยี่สิบสอง นี้ ซึ่งเป็นปีที่หมอดูตาบอดบาบาวันกา นอสตราดามุสแห่งบอลข่านทำนายว่าจะเป็นปีที่เอเลี่ยนต่างดาวจะส่งยานมาสำรวจโลก จะเกิดขึ้นจริงหรือไม่ และนาซาจะประกาศการค้นพบอะไรเพิ่มเติมบนดาวอังคาร หรืออาจเป็นจีนที่เดินทางไปถึงดาวอังคารแล้ว เช่นกัน จะตัดหน้าชิงบอกอะไรแก่เราก่อนสหรัฐหรือไม่โปรดกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดในคลิปต่อไป เราจะสืบค้นหาความจริงมาเปิดเผยให้ทุกท่านได้ทราบครับ